สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือวิชาภาษาจีนพื้นฐาน สองสำหรับนักเรียนชั้นม .หนึ่งทับสาม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเนื้อหาเรื่องต้งอู้หรือเรื่องสัตว์เป็นครั้งที่ สาม กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวน คำศัพท์ก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะดู list คำศัพท์นี้ดูจากรูปภาพค่ะจำอะไรได้บ้างคะจำได้ไหมคะอ่ะลองดูลองดูนะคะ อ่ะคำว่าสุนัขจำได้หรือยังโกเถิงห่าวแมวล่ะคะ
狗猫
เมาต่อไปค่ะ
猫
ตัวอะไรเอ่ย
大象
ตาเสี่ยงต่อไปค่ะอันนี้จำได้ไหมคะ
熊猫
ฉยงเมาอ่าพพาวันน่ารักมากเลยต่อไปค่ะกระต่ายค่ะ
兔子
ทู่จือ ลิงค่ะ
猴子
โหจือเสือค่ะ
老虎
เหลาหูสุดท้ายโลมาค่ะ หาย
海豚
หายถุนปกติจะมีคนช่วยประภาวันหนึ่งคนคือตุลาตุลาตุลามาแล้วใช่ไหมลูก ตุลาคะมาช่วยกันหน่อยเร็วไปไหนแล้วเอ่ย
ครับ
เออตุลามาช่วยประภาวันหน่อยเร็วประภาวันอ่านคนเดียวเดี๋ยวเหนื่อยนะคะอ่ะเอาใหม่เรามาทบทวนพร้อมๆกันคำว่าสุนัขเรียกว่าอะไรนะคะเรียกว่า
狗
โก่เหินห่าวแมว
猫
เมาช้างค่ะต้า
大象
เก่งมากกระต่ายค่ะทู่
兔子
ทู่จือลิงค่ะโห
猴子
อ่ะเสือค่ะเล้า
老虎
เหลาหูแพนด้าค่ะฉยงฉยงเมาอ่ะโลมาค่ะหาย
熊猫猫猫猴子
หายถุนอ่ะต่อไปค่ะประโยคที่ครูสอนไปมันจะมีสองแบบคือชอบกับไม่ชอบถ้าชอบคือคำนี้ค่ะวอเลยคะวอ
我喜欢
วอสี่ควานแปลว่าฉันชอบฉันชอบแล้วถ้าฉันไม่ชอบล่ะคะวอปู้อะไรคะดูคำนี้วอปู้
我不喜欢
อ่าวอปู้สี่ควานตามด้วย
不喜欢
สิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราไม่ชอบก็เติมลงไปข้างหลังนะคะแล้วก็ประโยครูปประโยคคำถามค่ะเราเรียนรูปประโยคคำถามไปแล้วอ่ะอันนี้อันนี้ไม่ทวนแล้วกันนะคะเพราะว่า อ่ะขอขอขอทวนประโยคนึงแล้วกัน
你喜欢
อ่ะขอขอ
什么动物
เก่งมากเก่งมาก อ่ะงั้นงั้นเอารูปประโยคคำถามเลยอ่ะทบทวนคำศัพท์ก่อนคำว่าชอบคืออะไรคะสี่
喜欢
สี่ควานคำว่าอะไรคะเฉิน
什
เฉินเมอแล้วก็คำสุดท้ายคำว่าสัตว์ค่ะต้ง
动物
ต้งอู้รวมกันเป็นหนีสี่ควานอะไรคะหนีสี่ควาน
什么动物？
อ่าหนีสี่ควานเฉินเมอต้งอู้
什么动物？
วิธีการตอบก็คือหวอสี่ควานตามด้วย
我喜欢
ตามด้วยชื่อสัตว์สัตว์ที่เราชอบนะคะอ่ะมาเดี๋ยวครูจะลองสุ่มถามสักสองสามคำถามแล้ววันนี้เราจะไปรูปประโยคคุณไม่ชอบสัตว์อะไรกันนะคะอ่ะเดี๋ยวครูครูเริ่มถามตุลาค่ะหนีสี่ควานเฉินเมอต้งอู้ตุลาตอบลูกหวอสี่ควาน
สัตว์ที่เรา ชอบ 我喜欢狗。
อ่าต่อไปตุลาถามประภาวันค่ะหนีสี่ควาน 你喜欢
你喜欢什么动物？
很好อปภาวันตอบ
我喜欢猫。
我喜欢猫ต่อไปประภาวะประภาวันถามณัฐพงศ์ตอบได้ไหมคะ
我喜欢猫。
ได้ไหมลูก ยังคาบแรกอยู่เลยเรามาปาอ่านด้วยกันไหมคะ ณัฐพงศ์ธนกร รัตนาพร อ่ะครูจะเรียกครั้งละสามนะคะอ่ะงั้นประภาวันถามครูแล้วกันค่ะ你喜欢什么动物
你喜欢什么动物？
很好老师ก็จะสุ่มตอบนะคะว่า我喜欢猫อ่ะวันนี้ขอทวนของเก่าแค่นี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราไปเรื่องใหม่แล้วเราจะได้เรียนแป๊บเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรูปประโยคปฏิเสธนะคะคือถามแบบปฏิเสธถามว่าคุณไม่ชอบสัตว์อะไรมาแปลด้วยกันค่ะ
ค่ะ ไม่ชอบสัตว์อะไร
ใช่อ่ะแปลด้วยกันทีละคำหนีแปลว่าอะไรคะหนี
หนึ่งคุณ
หนีคุณเก่งมากต่อไปค่ะ
คุณ อืมแปลว่าไม่
อ่ะปู้แปลว่าไม่สีควรแปลว่า
คือแปลว่าชอบ
ใช่ค่ะ
ชอบ
เฉินเมอ
อะไรอะ 什么แปลว่าอะไร动物แปลว่าสัตว์
อะไร สุดท้าย ต้องพูดแปลว่าสัตว์เก่งมากเก่งมากอ่ะแล้วเรียนถ้าหนูเจอในข้อสอบปุ๊บอ่ะหนูสามารถแปลทั้งหมดได้อ่ะหนูเข้าใจว่าเขาถามว่าอะไรหนูก็ทำข้อสอบได้แน่ๆนะคะก็เราซื้อตูหนีปู้สีควานเฉินเมอตงอู้อ่ะว่ามาหนีปู้
你不喜欢什么动物？
อ่ะก็จะตอบว่าวอปู้สีควานนะคะตาม
我不喜欢
ตามด้วยชื่อสัตว์ที่เรา
แต่เป็นสัตว์ที่เราไม่ชอบ
ใช่ค่ะ อ่าครูหลุดใช่ไหมคะในในจอครูหลุดแต่ครูเปิดคอมด้วยหลุดไหม เด็กๆครูหลุดไหมคะ นักเรียน นักเรียนครูกลับมายังคะ ฮัลโหล
มาแล้วค่ะ
โอเคเด็กๆถ้าหลุดไป ไม่ต้องตกใจนะคะแต่ว่าครูเปิดคอมอีกเครื่องนึงครูจะเห็นอยู่ว่าจอครูหายไปนะคะถ้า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 หลุดปุ๊บครูจะรีบต่อกับต่อเข้ามาใหม่อ่ะรอรอแป๊บนึงหลุดครูใช้หน้าจอก่อนนะคะ
ค่ะ
มายังหน้าจอมายังยังเหรอ
มาแล้วค่ะ
เอามาแล้วเหรอแป๊บนึงนะคะ แป๊บ อ่ะมาจะมาแล้วค่ะเดี๋ยวคราวนี้จะไม่ข้ามแล้วทุกประโยคจะต้องพูดจะได้ทวนศัพท์เก่าๆด้วยแต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้คนอื่นช่วยเปิดไมค์ด้วยก็จะดีมากเลยค่ะเดี๋ยวครูจะลองเรียกดูแล้วกันเนาะ นะคะอ่ะก่อนที่เราจะมาฝึกพูดประโยคถามตอบเรามาดูคำศัพท์ค่ะคำแรกคำว่าไม่อ่านว่ายังไงคะ
ค่ะ อื
อ่ะปู้อ่ะปู้แปลว่าไม่นะคะปู้ปู้ต่อไปค่ะคำเดิมสีควานแปลว่าอะไรสีควาน
อื อื 喜欢แปลว่าชอบค่ะ
ชอบค่ะเฉินเมอเฉินเมอ
什么อะไร
อะไรต้งอู้ต้งอู้
动物สัตว์
กับรวมกันค่ะ รวมกันเป็นหนีปู้อะไรคะหนีปู้
你不喜欢什么动物？
โอเค你不喜欢什么动物อ่ะเราชื่อถามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูเริ่มถามก่อนประภาวันตอบนะคะ你不喜欢什么动物ประภาวันลองตอบค่ะ我不
ค่ะ 我不喜欢狗。
我不喜欢狗นะคะ
喜欢狗。
ต่อไปค่ะประภาวันถามตุลาตอบอีกทีได้ไหมคะตุลาคะ
ได้ครับ
น่ารักมากอ่ะประภาวันถามค่ะหนีปู้
你不喜欢什么动物？
อ่า
我不喜欢猫。
หนีปู้ 我不喜欢猫อ่ะต่อไปค่ะ คราวนี้ตุลาถามแต่คนตอบเนี่ยสิ มีใครอยากจะลองตอบไหมคะอ่ะครูลองเรียกนะคะ ครั้งก่อนๆใครตอบครูอีกคนนะ วรโชติก็เคยตอบนะ วรโชติลองพูดไหมคะ มันจะเริ่มเงียบแล้วอ่ะครูลองเรียก เมื่อกี้ครูเรียกถึงรัตนาพรศิลาดลค่ะ ฟ้าใส พัสกร วรโชตินี่ไงวรโชติอ่ะแค่นี้ก่อน ไม่งั้นเราก็ต้องพูดกันเองนะลูกอ่ะตุลาถามครูค่ะหนีปู้สีฮวนถามครูมาหนีปู้สีฮวน
ค่ะ 你不喜欢什么动物？
เผินห่าวเก่งมากเราซื้อก็จะตอบว่า我不喜欢大象我不喜欢
喜欢大象。
大象ต่อไปค่ะ เหล่าซือถามประภาวันตอบนะคะ你不喜欢什么动物อ่ะตอบลูก我不
好，我不喜欢兔子。
很好我不喜欢兔子คราวนี้ประภาวันถามตุลาตอบค่ะ你不喜欢
你不喜欢什么动物？
很好ตุลาตอบลูก我
我不喜欢猴子。
โอเคอ่ะคราวนี้ตุลาถามจะจะไม่มีคนตอบแล้วอ่ะตุลาถามมาก่อน你不喜欢
你不喜欢什么动物？
เก่งมากหนูสังเกตไหมถ้าเกิดเราพูดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มได้แล้วนะคะ แต่ว่าครูไม่สามารถทำให้ทุกคนแบบพูดได้แค่นั้นเองนะคะ เพราะมันเป็นออนไลน์เนาะอ่ะต่อไปครูเรียกถึงพานุพงศ์พานุพงศ์วันนี้เพิ่งเข้ามาลองพูดนะคะพูดตามครูก็ได้ลูกอ่ะน้ำเพชรค่ะ ขวัญพิชา อืม ห้องสามทำไมห้องสามไม่ค่อยอยากพูดเลยนะคะอ่ะงั้นตุลาถามครูครูตอบลูก你不喜欢什么动物ถามอีกรอบนึง
你不喜欢什么动物？
อ่ะเอาชื่อตอบนะคะ我不喜欢老虎老虎นะคะ我不喜欢老虎
老虎。
ต่อไปเราซื้อถาม
我不喜欢老虎。
เก่งมากเราซื้อถามนะคะ แล้วประภาวันตอบค่ะ你不喜欢什么动物
我不喜欢熊猫。
很好我不喜欢熊猫ต่อไปประภาวันถามตุลาตอบค่ะ你不喜欢นี่
你不喜欢什么动物？
โอเคตุลาตอบค่ะ
我不喜欢海豚。
อ่า很好我不喜欢海豚หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วแค่นี้เองนะคะต่อไปอ่ะเดี๋ยวครูลบก่อนเราจะมาเรียนอีกเนื้อหาหนึ่งก็คือการบอกความอ่า
我爸爸喜欢狗。
ใช่เราเราสามารถบอกความชอบไม่ชอบตัวเองไปแล้วใช่ไหมฉันชอบฉันไม่ชอบแต่คราวนี้เราจะบอกแล้วว่าบุคคลรอบๆตัวเราเนี่ยเขาชอบหรือไม่ชอบสัตว์อะไรอ่าเราจะสามารถเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาได้ดังนั้นเรามาแปลพร้อมๆกันค่ะ我爸爸แปลว่าอะไรคะ我爸爸ใครคะพ่อ我爸爸คือใคร
พ่อ
อ่าพ่อของใครคะพ่อของพ่อของใครเอ่ย 我
พ่อของผม
อ่าพ่อของฉันอ่ะ我爸爸ต่อไปค่ะ喜欢แปลว่าอะไรคะ喜欢
ชอบ
ชอบนะคะแล้วก็โกคือใครคะโกโกตัวอะไร
หมาค่ะ
มาอ่ะมาอ่านเดี๋ยวอ่านทีละคนนะคะเอาเอาประภาวันก่อนประภาวันพ่อของฉันชอบสุนัขค่ะ我爸爸
我爸爸
อุ้ยหลุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะครูกลับมายังคะ
มาแล้วค่ะ
โอเค <laughs> เด็กๆเอ่อแบบมันวันนี้มันจะประมาณนี้ลูกก็ไม่เป็นไรครูจะถ้าหลุดปุ๊บครูจะรีบพยายามกลับเข้ามานะคะเห็นหน้าจอไหมเห็นเห็นหน้าจอยัง
ค่ะ ค่ะ
โอเคเห็นเห็นนะเห็นนะแป๊บนึงครูครูกำลังรอหน้าจอของครูประมวลผลอยู่หน้าจอคอมครูมันก็จะหลุดถ้ามันหลุดปุ๊บมันจะหลุดในจอครูก็จะไม่เห็นหนูเห็นจออ่ะครูไม่เห็นจอในจอของครูเลยอ่ะเห็นไหม
ค่ะ ตอนนี้ไม่เห็นแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่เห็นแล้วหนูหนูต้องบอกเลยนะถ้าเห็นไม่ได้ยินเสียงหรือไม่เห็นอะไรปุ๊บนะรีบบอกนะคะเดี๋ยวครูจะได้รีบแก้ไขปัญหาให้นะคะอ่ะขอเรียนอีกนิดนึงลูกขอเรียนอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะครูต้องเผื่อเวลาให้หนูทำแบบฝึกหัดด้วยปึ๊บมายังมาแล้วอ่ะต้องเร่งแล้วต้องเร่งแล้วต่อไปค่ะอ่ะประโยคนี้งั้นเดี๋ยวครูอาจจะไม่เรียกแล้วนะคะก็คงจะคุยพูดกันอยู่สองคนเหลือตุลาอีกคนนะตุลาช่วยพูดอีกคนด้วยนะคะอ่ะ我爸爸喜欢狗อ่ะออกเสียงตาม我爸爸喜欢
มาค่ะ 我爸爸喜欢狗。
โอเคต่อไปค่ะงั้นครูไม่เขียนอ่ะครูไม่เขียนแปลแล้วนะเพราะว่ามันมีรูปอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะประโยคต่อไปค่ะ
ค่ะ 我爸爸
不
不喜欢大象。
很好我爸爸不喜欢大象
我喜欢大象。
อ่ะ我爸爸คือใครคุณพ่อ
พ่อของฉัน
อ่ะ不喜欢อ่ะไม่ชอบไม่ชอบอะไรคะ
ไม่ชอบช้าง ช้างค่ะ
ช้างอ่ะคราวนี้เป็นตุลาอ่ะเดี๋ยวให้อ่านสลับกับประภาวานตุลาอ่านลูก我爸爸
我爸爸不喜欢大象。
很好เก่งมากค่ะตุลาเยี่ยมอ่ะประโยคต่อไปค่ะคราวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนและเปลี่ยนบุคคลและวอ
我妈妈喜欢兔子。
很好我妈妈喜欢兔子ชอบไม่ชอบคะเนี่ย 喜欢ชอบไม่ชอบ
喜欢兔子。ชอบครับ
ชอบครับ
ชอบนะคะชอบกระต่ายอ่ะคราวนี้เป็นประภาวันค่ะขออีกรอบหนึ่ง我妈妈
我妈妈喜欢兔子。
很好我妈妈喜欢兔子
兔
ต่อไปค่ะ我妈妈ใครคะ
我妈妈不喜欢猫。
我妈。
อ่ะ我妈妈不喜欢猫ชอบชอบหรือไม่ชอบปู้เนี่ยชอบ
喜欢猫ไม่ครับ
ไม่ไม่ชอบตัวอะไรคะ
แมวแมว
แมวอ่ะคราวนี้เป็นตุลาค่ะ我妈妈
我妈妈不喜欢猫。
เก่งมากต่อไปค่ะอ่ะประภาวันอ่านเลยลูก我妹妹
我妹妹喜欢大象。
我妹妹喜欢大象ชอบไม่ชอบ喜欢
ชอบค่ะ
ชอบค่ะชอบอะไรคะ
ชอบช้างค่ะ
ชอบช้างอ่ะต่อไปค่ะประโยคต่อไปก็คือตุลาค่ะ我妹妹
我妹妹不喜欢
ผู้
兔子。
我妹妹不喜欢兔子น้องสาวของฉันชอบไม่ชอบคะ不
ไม่ชอบกระต่ายครับ
ถูกต้องต่อไปประภาวันค่ะ我弟弟
我弟弟喜欢猫。
อ่ะ我弟弟喜欢猫弟弟คือใครคะ弟弟
น้องชายค่ะ
น้องชายอันนี้ชอบไม่ชอบ喜欢ชอบไม่ชอบ
ชอบค่ะ
ชอบชอบ
น้องชายของฉันชอบแมวค่ะ
ชอบ ถูกต้องน้องชายของฉันชอบแมวต่อไปตุลาค่ะ我弟弟
我我弟弟不喜欢猴子。
เก่งมากปู้ชอบไม่ชอบคะปู้
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ弟弟คือใคร
น้องชายครับ
อ่าน้องชายของฉันเป็นไงคะ不喜欢猴子
ไม่ชอบลิงครับ
เก่งมากต่อไปประภาวันค่ะ我哥哥
我哥哥喜欢兔子。
อ่า我哥哥喜欢猴子ชอบไม่ชอบคะ 喜欢
พี่ชายของฉันชอบลิง
อ่าผู้ใหญ่ของฉันชอบลิงนะคะต่อไปค่ะอ่ะอันนี้ข้ามแล้วกันเดี๋ยวอ่ะต่อไปเจียเจียคือใครเจียเจีย
ชอบค่ะ 我姐姐喜欢兔子。
อ่าเจียเจียพี่ใครคะเจียเจีย
พี่สาว
พี่สาวชอบไม่ชอบ喜欢
ชอบค่ะ
ชอบอ่าชอบอะไรคะ
พี่สาวของฉันชอบ
อาจารย์คะ
ขาใครมาเพิ่มบ้างลูกใครเรียก
วสันลาค่ะ
อ๋อวสันลาได้ค่ะโอเคนะลูกแป๊บนึงนะวสันลาอ่ะมีใครมาเพิ่มไหมลูกครูก็ลืมถามมีใครมาเพิ่มไหมคะระหว่างที่ครูเช็คชื่อ
ณัฐนิชามาค่ะ
สักครู่นะลูกยี่สิบสองโอเคได้จ้ะเช็คให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเปิดไมค์แล้วคุยกับครูได้นะลูกอ่ะอ่ะประโยคสุดท้ายแล้วค่ะเพราะว่าเหลือเวลาแค่เก้านาทีครูต้องให้ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะหัวเจียเจีย
我姐姐不喜欢
不
老虎。
อ่ะเป็นไงถ้าเจอปุ๊บปุ๊บชอบไม่ชอบคะ
ไม่ครับ ไม่ชอบค่ะ
ไม่ไม่ชอบตัวอะไรไม่ชอบ
เสือเสือค่ะ
ครับ
ไม่ชอบเสืออ่ะมาเหลือเก้านาทีก็ทำได้เพราะว่าไม่ยากค่ะ
ครับ
อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ค่ะ
เด็กๆอย่าคิดว่ามันคือการบ้านนะคะมันแค่แบบตอบคำถามหลังเรียนง่ายๆห้าข้อเองนะคะแป๊บนึงนะลูกหนึ่งทับสามเก้านาทีทำทันอยู่เนาะครูว่าทันอยู่
ค่ะ ทัน
ทันทันทันเด็กๆที่เหลือพยายามทำให้เสร็จในคาบนะคะมันจะได้ไม่เป็นไม่เป็นการบ้านนะคะอ่ะข้อใดแปลว่าคุณไม่ชอบสัตว์อะไรค่ะข้อไหนคะ
你不喜欢
ข้อแรกค่ะ
动物ข้อแรกค่ะ
ถูกต้องเก่งมากอ่านว่าอะไรคะดีปู้
ข้อแรก 你不喜欢什么动物คะ
你不喜欢
เก่งมากต่อไปข้อสองข้อใดแปลว่าคุณพ่อไม่ชอบสุนัขค่ะหัวป้าปะเป็นไงคะ
爸爸不喜欢狗。
อ่าป้าอ่ะไม่ต้องมีหวอก็ได้คุณครูไม่ได้หวอมาด้วยป้าปะปู้สี่ควานโกไปดูดีๆนะอันไหนอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบนะคะถูกต้องเก่งมากต่อไปข้อใดแปลว่าน้องสาวไม่ชอบแมวค่ะเมยเมยเป็นไงคะ
ข้อที่สามค่ะ ไม่เหมือน 喜欢
อ่าผู้สีฮวนอะไรคะ อ้าวหลุดอีกแล้ว เด็กๆแป๊บนึงลูก เด็กๆคะ ฮัลโหล เด็กๆครูกลับมาแล้วเนาะ กลับมายัง
ค่ะกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้ว แชร์หน้าจออีกหนึ่งรอบแป๊บนึงนะลูกจะจบแล้วอีกนิดเดียวอุ้ยอีกแปดนาที ต้อง
ใช่แล้วค่ะ
ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด อ่ามาแล้วมาแล้ว อีกนิดเดียวอีกสองข้อจบ อ่ะต่อไปค่ะ ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ครูเปิดไว้หน้าไหนแล้วล่ะ หายไปเลย เปิดใหม่ อ่ะ นี่เจอแล้วค่ะ อ่ะ นักเรียนข้อไหนคะ ข้อใดแปลว่าน้องสาวไม่ชอบแมว ไม่เมยผู้สีฮวนอะไรคะ
ไม่不喜欢หัว
ข้อ
ดูดีๆนะ ระหว่างหนึ่งกับสองนะ เมากับฉงเมาถูกไหมแล้ว
หนึ่งครับหนึ่งครับ
อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูเอาเอง เดี๋ยวไปดูเอง ข้อข้อ ข้อ ข้อสี่ ข้อใดพี่ชาย แปลว่าพี่ชายไม่ชอบ อ่าชอบค่ะ ไม่ใช่ไม่ชอบ ชอบเสือค่ะ ข้อไหน
最
เก้อเกิด
喜欢
อ่ะ เก้อเกิดสีควรเหลาหูเหลาหูข้อสองเก่งมาก
ข้อสองค่ะสอง
ข้อใดแปลว่าน้องชายไม่ชอบลิงค่ะ น้องชาย
弟弟不喜欢猴子
ตีติ อ่า ตีติปู้สี่ควานโห
欢猴子
จืออ่ะพร้อมค่ะ พร้อมมากพร้อมมาก
ข้อหนึ่งค่ะ
พร้อมมากเลยลูก มา แป๊บหนึ่งครูตั้งค่าก่อน ครูจะตั้งค่าให้แบบทำซ้ำได้เผื่อใครทำไม่ผ่านนะคะ แบบว่าไม่ได้แบบว่าแป๊บนึงนะลูก การตอบกลับ อ่ะ สามารถตอบกลับได้มากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ เผื่อใครถ้าไม่ถึงสามต้องทำใหม่นะลูก ทำจนกว่าจะผ่านนะคะ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ ไปลูก
ค่ะ
อ่ะ ครูจะส่งให้ในสองที่นะคะ วีรูมหนึ่งที่ อ่า แล้วก็
ครับ
อ่ะทำเลยทำเลย ในไลน์หนึ่งที่ หนึ่ง
ชื่อ
ชื่ออะไรลูก คนไหน โชติพล อ่ะอ่ะโอเค ครูเช็คให้ โชติพล มาแล้วทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ จะมาช้าไปหน่อยไม่เป็นไร อ่ะ มาลูกมา โชติพลมา
ถ้าหนูเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วก็เปิดไมค์ไม่ได้
อ้าว อ๋อ อาจารย์อาจารย์ไม่เป็นไร อ่ะ ครูเช็คให้เรียบร้อยแล้วลูก เช็คให้แล้วค่ะ อืม อ่ะอ่ะค่ะค่ะ ที่ที่ครูบอกว่าใครมาเพิ่มก็บอกได้ค่ะ เดี๋ยวครูเช็คชื่อให้ อ่ะ มาทำเลยค่ะ เหลือเวลาหกนาที ครูว่าได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ยากมาก แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ครูรอเช็คคะแนนเลยนะ ลงมือทำได้เลยจ้า ก็ว่าอยู่นี้ปกติโชติพลจะช่วยครูอ่านบ้าง มา ได้อยู่ถือว่าหนึ่งทับสามเรียนทันใช้ได้ นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วครูก็เร่งเร่งซะ อ่ะ ได้อยู่ค่ะ เหลือห้านาทีนะคะ เวลา ขวัญพิชา หนู คนที่ทำมาคนแรกไม่รู้ใครอะลูก แต่มันไม่เข้าระบบมา ถ้าทำ ถ้าทำแล้วแล้วมันไม่เข้าระบบช่วยทำให้ครูใหม่ได้ไหมคะ ครูไม่รู้ว่าใครเนี่ยสิ มันมีคนทำคนที่คนแรกอะทำมาแล้ว แต่มันไม่เข้ามาในระบบอะค่ะ ถ้าไม่มีคะแนนหนูช่วยทำให้ครูใหม่เนาะ คนขวัญพิชาเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวครูลงคะแนนให้ ขวัญพิชาเลขที่สิบแปด อืมครบทุกอ่ะตุลาเรียบร้อยค่ะเก่งมาก อืม ถ้าเกิดได้มาเรียนที่โรงเรียนครูอาจจะให้คัดจีนอะไรนี้บ้างนะลูกนะแต่ว่าถ้าเรียนยังเป็นเรียนออนไลน์แบบนี้อยู่ครูจะให้งานแบบนี้นะคะให้มันง่ายหน่อย หนูจะได้มีคะแนนเก็บนะคะ อ่ะณัฐินิชาเรียบร้อยค่ะ ถ้าอย่างนี้ทำข้อสอบสบายเลยนะถือว่าแบบเริ่มจำได้แล้วพินอินตัวไหนแปลว่าอะไรเนี่ยใช้ได้ค่ะเก่งมาก เด็กๆตอนนี้เหลือเวลาสี่นาทีนะคะ หวังว่ายี่สิบ ยี่สิบเจ็ดคนที่เข้ามาก็จะทำแบบฝึกหัดเสร็จภายในคาบเรียนนะคะ พิจิตราได้คะแนนค่ะเรียบร้อยค่ะ พิจิตราพิจิตราเดี๋ยวครูหาก่อนอยู่ไหน อ่ะสุภธิดาเรียบร้อยค่ะ อืมครูรอกรอกคะแนนอ่ะประภาวัน อ่ะไม่เป็นไรแต่แต่หนูว่าได้อยู่แล้วลูกไม่ต้องซีเรียส ประภาวันประภาวันประภาวันหาชื่อก่อน อ่าทำเข้ามาลูกทำเข้ามา เฮ้ยทำไมมันเงียบจัง เด็กๆเหลือสี่นาทีนะคะ
ครับ
ธนกรทำอีกรอบลูกทำอีกรอบธนกรคะทำทำใหม่ค่ะ เข้าไปทำใหม่เร็ว ประภาวันทำใหม่ได้นะลูกเพราะมันเป็นแบบฝึกหัดค่ะครูไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ประภาวันธนกรพัสกร น้ำเพชร น้ำเพชร น้ำเพชรแล้วก็โชติพลนะคะโชติพล โชติพลหฤทัยหฤทัยทำอีกรอบลูกทำให้ได้อย่างน้อยสามคะแนนขึ้นไปลูกทำใหม่ได้ทำอีกรอบนึงนะคะ นัทวรานัทวรานัทวรา นัทวราอ่านัทวราสุพิศราทำใหม่นะคะทำอีกรอบให้ได้สามนะคะอย่างน้อยสามเนาะ สุพิศรา แล้วก็วรโชติ อ่ะวรโชติวรโชติเด็กๆเหลือสองนาทีนะคะเดี๋ยวครูปล่อยไปเรียนคาบต่อไปนะคะ วรโชติ ต่อไปค่ะวุฒิชัย เลขที่สิบสี่วุฒิชัย อ่าเรียบร้อย อีกสองนาที อืมธนกรทำใหม่นะลูก เฮ้ยธนกรทำใหม่แล้วทำไมมันได้น้อยลง เป็นลม ธนกรก็ก็ทำเข้ามาใหม่ได้อีกค่ะจำศัพท์คำไหนไม่ได้หนูถามครูได้เลย เดี๋ยวครูจะแคปที่เรียนไปวันนี้ให้ลงในอัลบั้มใบความรู้ครูสร้างอัลบั้มให้แล้วนะคะหนูไปดูหนูไปดูในไลน์ได้เลยนะนี่นี่นี่จำคำไหนไม่ได้นี่เข้าไปเปิดดูนะลูกนี่เห็นไหมเอ่ย ครูลงใบความรู้ให้หมดแล้วเห็นไหมมีทุกคำเลยที่เราอยากได้นะคะหนูสามารถแบบเข้าไปดูได้ทบทวนความรู้ของเรานะคะ อ่ะอีกสองนาทีค่ะ อ่ะเด็กๆโอเค หาฤทัยอ่ะ หาฤทัยเรียบร้อยค่ะผ่านแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะเยี่ยมมาก ณัฐพงษ์สิงห์ทองเลขที่เจ็ด แล้วก็รัตนาพร อ่าเรียบร้อย อ่ะอีกนาทีเดียวครูปล่อยเลยนะลูกเพราะว่าเวลาหมดแล้วนะคะ อ่าโอเคประภาวันเรียบร้อยค่ะเยี่ยมมาก ประภาวันประภาวัน อ่ะครูเตรียมปล่อยแล้วนะเวลาจะหมดแล้วค่ะ ธนกรอีกนิดเดียว อีกคะแนนเดียวลูกยังไม่ผ่านลูก อีกคะแนนเดียวทำใหม่ทำได้อีกทำได้อีกทำได้เรื่อย แต่ถ้าเกิดแบบว่าอ่าแป๊บนึงนะคะนัทธิดาอ่ะครูลงคะแนนอีกคนนึงครูปล่อยแล้วนะคะ นัทแล้วเดี๋ยวที่เหลือครูมาลงให้ทีหลังถ้าเสร็จไม่เสร็จในคาบก็ทำเวลาว่างก็ได้นะคะตอนไหนก็ได้ทำให้ครูหน่อยแล้วกันนะคะ อ่ะนัทธิดาโอเค อ่ะเด็กๆคะงั้นเอาอีกเก้าโมงยี่สิบละงั้นครูขอไปเพียงเท่านี้นะคะอ่ะเด็กๆเต้เจี้ยนกับครูหน่อยค่ะเต้เจี้ยนค่ะบ๊ายบายเต้เจี้ยนค่ะ เด็กๆค่ะเต้เจี้ยนค่ะ